สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมเอาผลิตภัณฑ์จาก Super Lock มาฝากคุณแม่บ้านและก็คุณพ่อบ้านนะครับ ใครที่ชอบเก็บอาหารไว้ในตู้เย็นนะเก็บพวกธัญพืชอะไรต่างๆเนี้ยวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ กล่องแก้วเก็บอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เก็บรักษาอาหารไว้ให้อยู่กับเราได้นานๆนะครับ อันนี้คือกล่องของเขาเนาะ มันจะมีหลายเซตนะครับ แต่ของผมเนี่ยได้มาจะเป็นเซตนี้อ่านี่ นี่ครับรุ่นของเขาดูตรงนี้นะฮะของผมจะเป็นรุ่น หกสี่หนึ่งสอง นะครับเซตสิบแปดนะฮะ borosilicate glass นะครับเป็น กล่องแก้วถนอมอาหารโบโรซิลิเกตคุณภาพสูงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกล่องกันก่อนดีกว่าด้านหน้าของเขามันจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับเขาก็จะบอกว่ารุ่น หกสี่หนึ่งสอง ของผมเนี่ยนะครับประกอบด้วยกล่องแก้วขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณสักเก้าชิ้นเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับเขาก็จะบอกคุณสมบัติเด่นๆนะครับของแก้วโบโรซิลิเกตคุณสมบัติเด่นๆของเขาเนี่ยทนความร้อนสูงมากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมมาดูข้างในนะครับเดี๋ยวพามาดูข้างใน และที่เห็นวางอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือกล่องแก้วที่อยู่ในกล่องเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณเก้าชิ้นนะฮะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดเลยยกเว้นแต่ขนาดของการบรรจุเนาะรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเซตนี้ก็จะมีรูปทรงอยู่ประมาณสามแบบนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับรูปทรงกลมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดี๋ยวผมจะลองให้ดูตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับเอากล่องนี้แล้วกันเนาะ รุ่นนี้ฝาจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันจะออกขาว ขาวใสนะครับนี่ ส่วนช่องระบายอากาศด้านบนฝากล่องเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถเปิดได้ระบายอากาศไม่รูอยู่เนาะ ตัวภาชนะของกล่องนี้นะครับทำจากแก้ว ชนิดพิเศษนะครับเราเรียกว่าโบโรซิลิเกตเนาะมันแข็งแรงทนทานมากทนต่อแรงกระแทกนะครับแข็งแรงคือมันทนทานกว่าแก้วทั่วไปอะนะครับสมมติเราปล่อยอย่างเงี้ย เนี่ยเราไม่กลัวแตกเลยนะครับ นะครับมันแข็งมาก เนี่ย ตัวฝาของเขาเนี่ยนะครับสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศานะแล้วก็สามารถทนความร้อนได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาส่วนตัวภาชนะหรือว่าตัวแก้วเนี่ยนะครับสามารถเก็บได้ที่ลบอุณหภูมิยี่สิบองศานะครับลบยี่สิบองศาแล้วก็สามารถทนความร้อนได้ถึงสี่ร้อยองศาเซลเซียสนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถใช้ได้กับช่องฟรีซนะครับเตาไมโครเวฟเตาอบได้หมดเลยตัวเฉพาะตัวแก้วนี่นะนะครับทนได้สูงมากคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของแก้วตัวนี้ก็คือว่าสามารถทนต่อการแตกร้าวนะครับสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโดยฉับพลันเราออกจากช่องฟรีซมาเนี่ยแล้วเราเอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าเตาอบเลยเนี่ยมันจะไม่แตกนะมันจะไม่เหมือนแก้วทั่วไปนะมันทนได้สูงเขาเรียกว่า thermal shock นี่แหละนะครับ ตัวฝาเขาออกแบบมาให้ล็อกแบบสองชั้นนะครับเนี่ย ก็คือแบบว่าป้องกันพวกอาหารที่มันเป็นน้ำอะไรไม่มีการรั่วซึมไหลออกมาแน่นอนเนาะตัวเนี้ยมันเป็นตรงฝาเขายังเป็นซิลิโคนนะครับซิลิโคนที่สามารถดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้นะถ้าหากว่าเรากลัวมีเชื้อลงเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยสามารถเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่กลับที่เดิมอย่างนี้ได้นะครับเนี่ย ล็อก อ่ะโดยสรุปเลยก็คือแก้วเนี่ยกล่องแก้วถนอมอาหารเนี่ยนะครับมันสามารถถนอมอาหารได้นานกว่าไม่มีกลิ่นไม่มีการรั่วซึมและสามารถ ทนต่อแรงกระแทกได้เยอะมากนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกไว้นะผมคิดว่าแก้วเนี่ยมันทำความสะอาดได้ง่ายกับพวกพลาสติกเนาะเวลาเราล้างเนี่ยมันโดนไขมันเนี่ยแก้วมันก็เหมือนกับพวกเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะล้างได้ง่ายกว่าถ้าเป็นกล่องพลาสติกอ่ะมันจะเหมือนกับติดทนอันนั้นต้องเอาน้ำยาล้างจานไปผสมเกลือถึงจะล้างได้โอเคนะฮะแล้วตัวนี้เขาบอกว่าถนอมอาหารได้นานไม่ต้องห่วงเลย ใครที่ชอบเก็บเมล็ดธัญพืชเก็บพวกอาหารอะไรไว้ในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวกที่จะออกไปซื้อบ่อยๆผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ดีนะ เนาะลองไปดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่ Super Lock ละกันนะครับลองเข้าไปดูเขามีสินค้าเยอะแยะเลย <laughs> เลือกไม่หวาดไม่ไหวเผลอๆไม่ได้แค่กล่องแก้วนะมันจะมีอย่างอื่นตามมาอีกนะ <laughs> นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมยังมีรีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านภายในครัวแบบนี้เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ